อสูรกาย ความหมายในทางพุทธศาสนาคืออะไร ตอนที่3ราหูอสูร เมื่อความมืดบอดพ่ายแพ้ต่อแสงแห่งพระพุทธคุณ เจริญพรสาธุชนผู้ใฝ่ในธรรมทั้งหลาย หลังจากที่เราได้เห็นความทุกข์อันเกิดจากไฟริษยา และการสู้รบที่ไม่สิ้นสุดของเหล่าอสูรแล้ว คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วภพภูมินี้มีทางออกหรือไม่ หรือพวกเขาจะต้องจมอยู่กับความเครียดแค้นชั่วนิรันดร์ คำตอบก็คือ ยังมีทางออกโยม แม้ภพภูมิของอสูรจะเข้าถึงธรรมได้ยากยิ่ง แต่ก็มิได้หมายความว่าจะเป็นไปไม่ได้เลย ตราบใดที่ยังไม่สิ้นบุญวาสนา ก็ยังมีโอกาสที่แสงแห่งพระธรรมจะส่องเข้าไปถึงได้ และกรณีศึกษาที่ชัดเจนที่สุดในเรื่องนี้ก็คือเรื่องราวของจอมอสูรผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดตนหนึ่ง นามของท่านคือ ราหู หรือเวปจิตติอสุริน ราหู สัญลักษณ์แห่งความมืดบอดและอวิชชา ในทางโหราศาสตร์และตำนานพื้นบ้าน เรารู้จักราหูในฐานะอสูรผู้อมจันทร์หรืออมอาทิตย์ ทำให้เกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคา ในทางธรรมะแล้ว การกระทำนี้เป็นสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งอย่างยิ่ง พระอาทิตย์เป็นสัญลักษณ์ของปัญญาและแสงสว่าง พระจันทร์เป็นสัญลักษณ์ของความสงบเย็นและความเมตตา การที่ราหูไปไล่จับพระอาทิตย์และพระจันทร์นั้น จึงเปรียบเสมือนการที่อวิชชาและความมืดบอด พยายามที่จะเข้าไปบดบังและทำลายปัญญาและความดีงามนั่นเอง บทสวดขับไล่ราหู ในพระไตรปิฎกมีพระสูตรหนึ่งชื่อว่า จันทิมสุตและสุริยสุต ได้เล่าว่าครั้งหนึ่ง พระจันทร์เทพบุตรและพระอาทิตย์เทพบุตรได้ถูกอสูรราหูเข้าจับกุม เทพบุตรทั้งสองบังเกิดความหวาดกลัวอย่างยิ่ง จึงได้ตั้งจิตระลึกถึงพระคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์เมื่อทรงทราบด้วยพระญาณก็ได้ตรัสเป็นคาถาไปถึงอสูรราหูมีใจความว่า พระตถาคตเจ้าเป็นผู้ที่โลกทั้งปวงนอบน้อมแล้ว พระจันทร์และพระอาทิตย์ผู้ให้แสงสว่างได้ถึงเราเป็นที่ครึ่งแล้ว ราหูท่านจงปล่อยพระจันทร์และพระอาทิตย์ไปเถิด เมื่ออสูรราหูได้สดับฟังพระพุทธวจนะนั้น ก็บังเกิดความสะดุ้งกลัวอย่างยิ่งยวด เหงื่อโทมกาย แล้วรีบปล่อยพระจันทร์และพระอาทิตย์ให้เป็นอิสระในทันที บทสวดนี้เองคือที่มาของบทสวดสุริยปริตรและจันทรปริตรที่เราใช้สวดกันเพื่อปัดเป่าภยันตราย บทเรียนที่เราได้เรียนรู้ เรื่องราวนี้สอนสัจธรรมที่ล้ำค่าแก่เราหลายประการ 1. พระพุทธานุภาพนั้นยิ่งใหญ่ที่สุด แม้แต่จอมอสูรผู้มีฤทธิเดชมากที่สุด ก็ยังต้องหวาดเกรงและยอมสยบต่อพระพุทธคุณ นี่คือเหตุผลที่เราชาวพุทธควรจะหมั่นระลึกถึงพระคุณของพระองค์อยู่เสมอ เพราะเป็นที่พึ่งที่ปลอดภัยที่สุดในสามโลก 2. อสูรสามารถถูกขัดเกลาได้ การที่ราหูยอมปล่อยพระจันทร์และพระอาทิตย์นั้น แสดงให้เห็นว่า แม้ในใจที่เต็มไปด้วยความมืดบอดและความริษยา ก็ยังมีเมล็ดพันธุ์แห่งความดี หรือความเคารพในพระรัตนตรัยซ่อนอยู่ หากได้รับการกระตุ้นเตือนที่ถูกต้อง เขาก็สามารถหยุดการกระทำอันเป็นอกุศลของตนได้ 3. ราหูในใจเรา บทเรียนที่สำคัญที่สุดคือการมองย้อนเข้ามาในใจของเราเอง ราหูก็คือความริษยาและความถือตัวที่อยู่ในใจเรานี่เอง ทุกครั้งที่เรารู้สึกขัดใจเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีกว่าเรา ทุกครั้งที่เราพยายามที่จะบดบังหรือทำลายคุณงามความดีของผู้อื่น ในขณะนั้นเอง ราหูในใจของเรากำลังออกอาละวาด แล้วเราจะเอาชนะราหูในใจเราได้อย่างไร ก็ด้วยวิธีการเดียวกันที่พระพุทธองค์ทรงสอน คือการเจริญพระพุทธคุณ และที่สำคัญที่สุดคือ การเจริญมุทิตาพรหมวิหาร คือการฝึกชื่นชมยินดีในความสำเร็จและความดีงามของผู้อื่น ทุกครั้งที่เรากล่าวคำว่าสาธุด้วยใจจริง เมื่อเห็นคนอื่นทำดี ก็เปรียบเสมือนการที่เรากำลังสวดจันทรปริตรขับไล่ความมืดคือความริษยาออกไปจากใจของเราทีละน้อยทีละน้อยนั่นเอง ดังนั้น ท่านสาธุชนทั้งหลาย ขอให้เราจงเรียนรู้จากชะตากรรมของเหล่าอสูรกาย จงหลีกหนีให้ไกลจากไฟริษยา และจงหมั่นเจริญมุทิตาจิตให้เป็นปกติ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นผู้ไม่รุ่งเรือง ที่ต้องคอยทำสงครามกับผู้อื่น แต่จะได้เกิดเป็นผู้รุ่งเรืองที่มีความสุขจากความดีของตน และความสำเร็จของผู้อื่นเสมอ บัดนี้การบรรยายในบทพิเศษเรื่อง อสูรกายก็ได้จบลงโดยสมบูรณ์แล้ว ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร